ครับสวัสดีครับ อาณาจักรคอมพิวเตอร์หน้ายาวปี สองพันยี่สิบ ทุกลำแบบนี้ อาณาจักรเยอะ ๆ แบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้มาที่บอลพระนครครับ rddcarcenter หรือบริษัทอาคเนแคปิตอลเราจะเจอรถตู้เพียบ ๆ แบบนี้ อาณาจักรรถตู้เยอะ ๆ แบบนี้ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ท่วมๆแบบนี้เดินเลือกจิ้มกันให้มันเดินเลือกดูกันให้มัน แล้วรถที่นี่ต้องเป็นรถแท้ทุกคัน เข้าศูนย์ทุกคัน ประวัติต้องชัดเจน ไม่ว่ารถจะชน รถจะโดน รถจะอะไรเรามีให้หมด แต่เราจะไม่ขายรถชน รถจมน้ำมีแต่ร่องรอยตามการใช้งาน ห้า ปีคันไหนไม่เจอรอยอันนั้นน่าสงสัยที่สุด ก่อนรับรถเราจะจัดการสปา restore หรือทั้งหมดขัดเกลาด้วยแปรงแล้วก็น้ำยาที่เรามีเอาแบบง่ายๆเลยว่า รับรถเมื่อไหร่สวยน้อยกว่าป้ายแดงนิดเดียวเอาไปใช้งานกันยาวๆ ต้องมาที่ บริษัท